พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 สาธุเจ้าค่ะ ความเป็นกล้วยด้วยความดีจึงมองเห็น ความรู้เป็นก็เห็นชัดตัดปลงวาง สติใจ พระธรรมคำคม พระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ